กราบสวัสดีครับผมโนตจาก ZoomCamera ครับวันนี้ผมจะมาสอนบาลานซ์ gimbal นะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งใช้ gimbal นะอาจจะ balance ยังไม่ถูกวิธีหรือว่ายังไม่รู้วิธีการ balance นะครับดูคลิปนี้ดูตามรู้เรื่องทำได้แน่นอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาตัว DJI RS ทู นะครับแล้วก็ RSC ทู มาเป็นนายแบบของเรานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยแล้วกันนะอันดับแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือการใส่เพจเข้าไปที่ตัวกล้องนะครับเอาเพจของ gimbal นะครับแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นก็มีของตัวเองเอามาใส่กันให้เรียบร้อยอันนี้ของ DJI นะครับตัวใหม่เนี่ยเขาก็จะเป็นเพจสองชั้นนะมันก็จะง่ายหน่อยใส่ไปอีกชั้นหนึ่งตรงนี้นะครับใส่ให้เรียบร้อยจะใส่แบบนี้ก่อนแล้วเอามาใส่ที่ตัว gimbal หรือจะใส่เฉพาะตัวตัวนี้นะครับเพจยาวมาใส่ที่ gimbal ก่อนได้หมดนะครับอ่ะทีนี้เราก็เอากล้องขึ้น gimbal ให้เรียบร้อยนะครับ แกนแรกที่เราจะทำการ balance นะครับก็คือแกนทิวก่อนเลยนะครับวิธีการ balance ก็คือเนี่ยหน้าตรงแบบนี้นะครับเราก็ balance ให้ตัวกล้องเนี่ยไม่ไปหน้าไปหลังสมมติว่าถ้าเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยคือไปข้างหน้าเกินไปแสดงว่ามันหนักข้างหน้าเราต้องดึงตัวกล้องเนี่ยกลับหลังนะครับนะข้อดีของ อาร์ เอส เนี่ย เอส ทู เนี่ยดีมากเลยมันมีตัวหมุนข้างหลังเนี่ยมันปรับได้ละเอียดอ่าประมาณนี้นะครับไม่ไปหน้าไม่ไปหลังถือว่าผ่านแล้วอ่าอันดับแรกล็อกไว้ก่อนเลยแกนที่สองที่เราจะทำการ balance ก็คือแกน vertical tilt นะครับก็คือเอากล้องเนี่ยเงยหน้าขึ้นแบบนี้หน้าตรงแบบนี้นะครับแล้วมาปรับที่แกนตัวนี้นะครับไม่ให้มันไปหน้าไปหลังเหมือนกันนะหลักการเดียวกันนะครับถ้ามันไปข้างหลังเราก็ดันไปข้างหน้าถ้ามันไปข้างหน้าเราก็ดันไปข้างหลังดันสวนทางกันนะครับง่ายๆเลยประมาณนี้ไม่ยากนะครับได้แล้วประมาณนี้เราก็มาเช็คแกนทิวอีกครั้งหนึ่งแกนทิวหน้าทิ่มเอาใหม่นะครับแกนทิวหน้าทิ่มเอาใหม่กลับดึงกลับมา อ่าดีขึ้นดีขึ้นนะครับได้แล้วล็อกนะครับลองเช็คอีกที โอเค โอเคได้แล้วได้แล้วอ่า นี่นะครับเห็นไหมถ้า ถ้า balance ได้ดีนะครับมันจะเวลาที่เราเอาไปลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะไม่เด้งกลับมานะครับด้านนี้ก็จะไม่เด้งกลับมานะครับสบายเรียบร้อยพอเราได้ทิวทั้งสองทิวทั้ง vertical tilt นะครับแล้วก็ทิวธรรมดาไปเรียบร้อยล็อกแกนนี้ครับถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่แกน roll นะครับแกน roll ก็คือตัวข้างหลังนี้นะครับ ปลดล็อกมอเตอร์ที่แกน roll เรียบร้อยอ่าทางนี้ตกไปทางซ้ายชัดเจนนะครับ เราก็มาปลดล็อกแกนที่เอาไว้ balance นะครับปลดล็อกตัวที่เอาไว้ balance แกนนะแล้วก็ดันกลับมาทางด้านขวา มาเกินไปแล้วก็ดึงกลับ อ่าเหมือนจะได้แล้วเนี่ย ไวมาก เหมือนจะได้แล้วไวมากโอเค ได้แล้วล็อกเลยปุ๊บเรียบร้อย ถือว่าได้แล้วนะครับ ได้แล้วได้แล้วสบายๆนะครับ โป๊ะอ่าเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมว่าเร็วมากนะครับ ทีนี้มาที่แกนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือแกน pan นะครับ แกน pan เนี่ยพอเราปลดล็อกแกน pan แล้วเนี่ยเราก็เอียงมาหน่อยนึง แล้วก็หมุนข้างๆนิดนึง เห็นไหมครับว่า balance ไม่ได้แล้ว ทีนี้นะครับเราก็ต้องแก้ balance ใช่ไหมโดยการปลดล็อกแกนตัวที่เอาไว้ balance แกนนะครับ ปลดล็อก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเอียงแค่นี้นะครับ มันอาจจะเห็นผลได้ไม่ค่อยชัด ถ้าเอาจริงๆเลยนะ ผมอยากให้ทำอย่างนี้ไปเลย เอาตั้งขึ้นมาตรงๆแบบนี้ แล้วทำการปรับนะครับ ให้มันหายเบี้ยวโดยการตั้งแบบนี้ เพราะว่าการที่เราตั้งขนาดเนี้ยนะครับ นอนขนาดนี้มันทำให้ผลของความเบี้ยวเนี่ยมันเยอะขึ้น ถ้าเราเอียงเอียงเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะเนี่ยเอียงเฉยๆเนี่ยมันอาจจะประมาณเท่านี้ แต่พอผมตั้งปุ๊บเห็นไหมไปงี้เลยเห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นทำอย่างนี้ดีกว่านะ แล้วก็ดันเข้าไป อ่าเฮ้ยเหมือนจะได้ละ ง่ายกว่าที่คิด อ่ะไปทางนี้อีกหน่อยนึงดึงกลับมาอีกนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น เออเยอะไป ดึงกลับมา นิดเดียว ได้แล้วถือว่าโอเคแล้วล่ะเพราะอยู่กึ่งกลางแล้วนะครับปึ้ง นี่ทีนี้พอเรา balance ได้ทุกด้านเรียบร้อยแล้วครับยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> บอกเลยว่ายังไม่เสร็จก็คือเราต้องไปปลดล็อกทุกด้านก่อนนะครับปลดล็อกแล้วก็เปิดตัว gimbal ขึ้นมานะครับเปิด gimbal ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับพอเปิด gimbal ถ้าเป็นตัว RS ทู ตัวนี้นะครับมันจะให้เช็ค status แบบว่า gimbal balance ได้ดีประมาณนึงแล้วหรือยังเนี่ยด้วยตัวไอคอนที่อยู่ทางขวาบนนะมันจะเป็นสีเขียวเป็นจอ touch screen นะครับเรากดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นว่าหนักไปทางด้านไหนมอเตอร์ไม่ได้ทำงานหนักไปทางด้านไหนชัดเจนนะฮะทั้งแกน pan แกน tilt แกน tilt สองอันนะครับแล้วก็แกน roll อะไรเงี้ยนะครับแค่นี้ก็ได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าถ้าเราอยากเช็คชัวร์ๆเลยนะครับให้เข้าไปที่ตัวตั้งค่านะครับปาดไปทางซ้ายหนึ่งทีนะครับเราก็จะเจอเมนูขึ้นมานะครับเราก็กดไปที่ More นะครับแล้วก็ Gimbal Auto Check นะครับกด Auto Check ปุ๊บมันจะขึ้นให้ confirm ซึ่งในตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าจะ Auto Check ก็เหมือนกันมันก็จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Auto Check เหมือนกันนะครับมันก็จะเช็คสถานะ gimbal ว่าตอนนี้มัน balance ดีแล้วหรือยังนะครับส่วนตัวนี้นะครับให้เข้าไปที่ Advanced นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Gimbal Auto Check เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าให้วาง gimbal ให้อยู่ในพื้นที่ที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ให้มันตั้งตรงแบบนี้แหละก็คือวางบนโต๊ะแหละง่ายๆนะครับแล้วทีนี้เราจะสตาร์ทไปพร้อมๆกันนะครับหนึ่ง สอง สามทีนี้เขาจะทำการ Auto Check นะครับเดี๋ยวสักพักเขาจะเริ่มหมุน อ่าเริ่มหมุนดูนะครับทีละแกนว่ามัน balance ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการเช็คด้วยตัว gimbal เองเลยว่าเรา balance ดีแล้วใช่ไหมไม่ได้แบบแย่ไม่ได้อะไรใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาไม่นานนะครับเมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็จะบอกว่า gimbal status เป็นยังไงนะครับของผมขึ้นมาตอนนี้ gimbal status good แล้วก็โอเคถ้าเราอยากรู้ว่าเรา balance ได้ ดีแล้วหรือยังเราก็มาเช็คตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้มันยังไม่จบนะครับ มันยังเหลืออีกวิธีในการหนึ่งนะครับ ก็คือการ auto tune นะครับ หรือว่า calibrate ตัวมอเตอร์เนี่ยให้ทำงานสัมพันธ์กับน้ำหนักของกล้องนะครับ โดยการเข้าไปที่ auto tune ครับ อันนี้ก็ง่ายเลยมันอยู่มันอยู่ซ้ายบน ส่วนอันนี้ก็เข้าไปที่ dial นะครับ แล้วก็หมุนไปที่ auto tune นะ กด start calibrate ได้เลยปึ้งเขาก็จะทำการสั่นอะไรของเขาก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อเช็คน้ำหนักของกล้องนะครับ แล้วก็ปรับตัวมอเตอร์เนี่ยให้ทำงานสัมพันธ์กันนะครับอ่าประมาณนี้เออเนี่ยเสียงดัง ๆ แบบนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนควรจะวางไว้อยู่บนโต๊ะนะครับอ่านะโอเค เรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ได้ gimbal ที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับอ่าเห็นไหมพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ถือว่าไม่ยากนะครับ ไปแบบเร็วๆ แบบนี้เลยนะครับทำตามได้เลยสำหรับมือใหม่หรือใครที่เพิ่งเริ่ม balance gimbal นะเพิ่งเริ่มใช้ gimbal นะ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ ไม่ว่าคุณจะดูจากช่องทางไหนนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ